สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่กลิ่นสังนะคะ หรือร้านกาแฟไร่กลิ่นสังค่ะ วันนี้นะคะพี่นุจะมาแนะนำสูตรการทำเนสวีต้าปั่นค่ะ เนื่องจากมีเพื่อนขอมานะคะ ว่าอยากจะให้พี่นุมาทำสูตรเนสวีต้าปั่น ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ พี่นุก็ได้ทำสูตรเนสวีต้าเย็นไปแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันนะคะ เมื่อเพื่อนขอมาพี่นุก็ต้องจัดให้เลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ต้องการสูตรต่างๆนะคะ ในการชงชากาแฟเครื่องดื่มและน้ำปั่นนะคะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องของพี่นุเอาไว้เลยนะคะ กดหรือยังคะ ถ้ายังกดตอนนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำเนสวีต้าปั่นกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ 1. เนสวีต้า 2. น้ำร้อน 3. นมข้นหวาน 4. นมข้นจืด 5. น้ำเชื่อม และ 6 น้ำแข็งค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ พี่นุชจะใช้เนสวีต้านะคะรสดั้งเดิมค่ะ 1 ซองนะคะ ตัดปากซองออกนะคะ และพี่นุชจะแบ่งเนสวีต้าออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ พี่นุชจะแบ่งเอาไว้ประมาณ1ช้อนชาหรือ 1 ช้อนชงนะคะ พูนนิดๆอะค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ พี่นุชจะแบ่งเก็บเอาไว้เพื่อเอาไว้โรยหน้านะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แล้วก็นำเนสวีต้าส่วนที่เหลือนะคะ เทใส่ลงไปในแก้วชงเลย ตามด้วยน้ำร้อนที่ 75 ml ค่ะ คนนะคะให้เนสวีต้าและน้ำร้อนนะคะ ผสมผสานเข้ากันค่ะ เพื่อให้เนสวีต้าพองตัว จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมโถปั่นนะคะ พี่นุชจะใส่น้ำแข็งลงไปในโถปั่นที่ 1 แก้วครึ่งนะคะสำหรับแก้วที่ใช้นะคะ จะเป็นแก้วขนาด 22 ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะที่ 45 ml ขูดออกให้หมดเลยนะคะ นมข้นจืด 45 ml และน้ำเชื่อม 45 ml ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ง่ายๆเลยก็คือ 45 45 45 ค่ะ คนซะหน่อยนะคะ แล้วพี่นุก็จะนำส่วนผสมในโถนะคะ ไปปั่นก่อนค่ะ นี่เมื่อปั่นจนละเอียดแล้วนะคะ เมื่อได้เนื้อที่เนียนละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ พี่นุจะนำเนสวีต้านะคะ ที่เราแช่น้ำร้อนพักเอาไว้นะคะ มาเทใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ แล้วก็คนให้เนสวีต้านะคะ และนมปั่นที่เราปั่นเอาไว้นะคะ ผสมผสานเข้ากันค่ะสำหรับสูตรเนสวีต้าปั่นของพี่นุนะคะ พี่นุจะไม่ได้นำเอาตัวเนสวีต้าลงไปปั่นนะคะ เนื่องจากว่าพี่นุไม่อยากจะให้เนสวีต้ามันมีความเละจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะนำเอาไปปั่นรวมกันเลยก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ เทใส่แก้วลงไปให้หมดเลยนะคะ และพี่นุก็จะนำเอาผงเนสวีต้านะคะ ที่เราแบ่งเอาไว้ในตอนแรกนะคะ มาโรยด้านบนค่ะ เพื่อที่เวลาลูกค้าทานนะคะ ก็จะได้มีอะไรกรอบๆกรุบกรุบกิ๊บกิ๊บนะคะ เพื่อความสนุกในการขบเคี้ยวค่ะ ว้าว เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ จากนั้นก็ปิดฝาใส่หลอดพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เนสวีต้าปั่นค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำเอาสูตรเนสวีต้าปั่นของพี่นุนะคะ ไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันได้เลยนะคะ ในส่วนของความหวานนะคะ สามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็สามารถปรับเพิ่มลดได้ที่ในส่วนของน้ำเชื่อมนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากจะให้พี่นุมาแนะนำสูตรไหนหรือเมนูอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ พี่นุขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปอื่นๆของพี่นุสำหรับวันนี้พี่นุขอบคุณและสวัสดีค่ะ บุยบุยบ๊ายบายค่ะ